สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถอัดฟาง หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ นี่ก็คือเครื่องอัดฟางติด ท้ายรถไถ หรือว่าแทรกเตอร์ ใช้ยันมานะครับ ส่วนเครื่องเครื่องอัดฟางนั้น Massey Massey นี่ เครื่องนี้ซื้อมามือสอง มือสองก็ จากแคนาดาครับนะ Made in Canada เครื่องถือว่าของดีนะ ซื้อมาเก่านอก ประมาณ สองแสนครับ สองแสนบาท เดี๋ยวจะลง <laughs> ลงนาใหม่ อัดก้อนละสิบสามบาทครับสิบสามบาทนี่เราไม่ต้อง ไม่ต้องเก็บให้เขา อ่ะ ปั่นแล้วครับ Massey Made in Canada เจอกับยันมา อี เอฟ สี่ห้าสาม ที เดี๋ยวให้ดู ให้ดูฟางหล่นกันครับ โอ้ แกบอกวันหนึ่งถ้ามีให้อัดนี่ เป็นพันเหมือนกันครับ เป็นพันก้อนเหมือนกันนะ จะมีมิเตอร์บอกจำนวน เอ๊ะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูปากโกยเขาโกยยังไง โอ้ โห ขาดขาด วู้วู้หัวหน้าขาด เดี๋ยว <laughs> นี่ครับอ่าเชือก เชือกมันมีปัญหาป่ะ
ครับมัน มันขาดเป็นบางอันบางอันครับ
อ๋ออย่างนี้อัดใหม่นี่
ครับผมเดี๋ยวก็เดินมาเก็บใหม่ครับ
อ๋อเดินเดินมาเก็บใหม่
ครับผม
อืม
แต่ตัวนี้ได้อยู่
ครับครับ เชือกขาดครับพี่น้องไม่ว่ากัน เดี๋ยวมาดูตัวปากเขาโกย โกยฟาง โกยตรงนี้ครับ เดี๋ยวอัดใหม่ โอ้ฝุ่น ฝุ่นละอองเยอะเหมือนกันครับ ต้องอยู่เหนือลม ก้อนละสิบสามบาท ร้อยก้อนกับพันสาม โอ้ยตัวปั่น ถือว่าโอเคพี่น้อง เดี๋ยว เรามาดูอีกข้างหนึ่ง โอ้ เป็นของนอกนะครับ เอามันไม่ขาดเพราะเนี่ย มันไม่หล่นพี่น้อง พอหล่นแล้วครับ ดีครับดี เดี๋ยวจับโอ้น่าจะนาทีละก้อนนะ จะมีผู้ช่วยคอยเขี่ยฟางครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพ ที่ดีอีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง ใช้ยันมามีรถไถก็ ปั่นได้เลย ตอนนี้ใช้ ก็มีรถไถก็ไปซื้อมา ซื้อเครื่อง อัดมาประมาณสองแสนสามแสน ครับตัวโอย ครับทีบ ระบบ โอ้ของดีครับของดี แมสซี่นี่ของดีนะนี่ ถึงจะเก่าแต่ว่า อัดได้ดีพี่น้อง เนี่ย ของนอกนะครับ Made in Canada โอ้มีตัวถ่วงดีมากเลย วันนี้น่าจะได้วันละ น่าจะ สามสี่ร้อยก้อนครับ ตัวปั่นเลยพี่น้อง ไม่มีดเขา อ๋อ มันจะมี ตัวดึงนะครับ มีตัวเกาะตัวเกี่ยวอยู่ นี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้องดู อ๋อ ดีมากๆครับ มีตัวทวงด้วย Massey Canada นี่ล้อล้อ อ๋อ ก็อาจจะมีลงเหลือบ้าง เป็นไอเดียที่ดีแล้วก็ เป็นอาชีพที่ ก็อัดแค่เดือนเดียวเดือนสองเดือนก็หมดงานแล้วครับ ถ้าอัดได้ หมื่นก้อนก็ได้ เท่าไหร่ แสนสาม ถ้าอัดได้ แสนก้อนก็ได้ <laughs> ล้านสาม เห็นแต่เก่างี้ดู ดูทนดีครับพี่น้องโครงสร้างแล้วก็ สมรรถนะดีมาก สองแสน อ่ะต้องขึ้นตรงๆครับ ไปวิ่งนาใหม่ อ๋อ ปีนคันนาหน่อย โอเคดันด้วยเออรถไถดิ นี่ครับก้อนหนึ่ง ได้ วิ่งหนึ่งก็ได้เยอะนะครับ ก็ลงทุนแค่สองแสน ก็รับจ้างได้ เป็นเครื่องเก่า หรือว่าเป็นของนอก นี่ครับเครื่องดัน โอ้ตกเป็นก้อน <laughs> แกก็ เหยียบเหยียบเร็วก็ได้เร็วครับ เชือกก็จะมัดเอง สนใจดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือเพจชาติเจริญทรัพย์ พามาดู วิถีอัดฟางหรือว่า วิถี ชาวไร่ชาวนานะครับ เอาไปเลี้ยงโคกระบือ โอ้ แกวิ่งเร็วนะครับงานนี้ หน้าต้องไม่มีน้ำ ถ้ามีน้ำก็จะ เปียกนะครับฟาง ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ